ผู้ชายนั่งคุกเข่าตัวตรงปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองข้างห่างพอประมาณ มือทั้งสองคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดติดกัน เรียกท่านี้ว่าท่าเทพบุตร ส่วนผู้หญิงนั่งคุกเข่าตัวตรงปลายเท้าราบ เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดติดกัน เราเรียกท่านี้กันว่าท่าเทพธิดาครับ ส่วนการกราบท่านี้จะมีสามจังหวะ เรามาดูจังหวะที่หนึ่งหรือที่เรียกว่าอัญชลี คือการยกมือขึ้นในท่าประนมมือที่กลางอก นิ้วทั้งสิบแนบชิดติดกันไม่กางศอก จังหวะที่สองเราเรียกว่าวันธนาหรือวันทา คือการยกมือขึ้นไหว้พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่สามเรียกว่าอภิวาท ให้เด็กๆทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างวางราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสองข้าง โดยผู้ชายให้ศอกทั้งสองข้างวางต่อจากเข่าราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง ส่วนผู้หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่งเช่นกันครับ เมื่อกราบครบสามครั้ง เราจะยกตัวขึ้นมาจบที่ท่าวันทา จากนั้นปล่อยมือวางบนหน้าขา และยืดตัวตรงมาอยู่ในท่าเตรียมกราบเหมือนตอนแรกครับ การไหว้สถาบันศาสนา เรามักใช้กับการไหว้พระได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เริ่มกันที่ผู้ชายก่อนเลยครับ ผู้ชายให้ประนมมือ แล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมตัวลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก ส่วนผู้หญิง ประนมมือยกขึ้นพร้อมกับถอยเท้าใดเท้าหนึ่งที่ถนัดไปด้านหลังเล็กน้อย ย่อตัวลง ค้อมศีรษะ ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก โดยเราจะค้อมตัวและย่อตัวค่อนข้างมากในการไหว้สถาบันทางศาสนา เพราะเปรียบได้กับการเคารพอย่างสูงสุดนั่นเองครับ วิธีการไหว้ก็ง่ายมากๆ เรามาเริ่มกันที่ผู้ชายก่อนเลยนะครับ ให้ประนมมือและยกขึ้นพร้อมกับค้อมตัวลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว ระวังอย่าวางตำแหน่งนิ้วมือผิดนะครับ ท่านี้คนชอบให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วแทน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราใช้ไหว้พระกันนะครับเด็กๆ ส่วนผู้หญิง ให้ประนมมือยกขึ้นพร้อมกับถอยเท้าใดเท้าหนึ่งที่ถนัดไปด้านหลังเล็กน้อย ย่อตัวลงสูงกว่าระดับของการไหว้พระ ค้อมศีรษะ ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้วเช่นเดียวกับผู้ชายครับ หากเราต้องการทักทายเพื่อนหรือไหว้ผู้ที่อยู่ระดับเดียวกันให้ประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลงเพียงเล็กน้อยให้หัวแม่มือจรดปลายคางปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก สามารถใช้แสดงความเคารพผู้ที่มีอายุใกล้เคียงกันหรือเพื่อนโดยทำเหมือนกันทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยครับ โดยผู้กราบทั้งชายและหญิงจะปฏิบัติเหมือนกันนั่นคือนั่งพับเพียบทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกันให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าอยู่ที่ด้านล่างเพียงข้างเดียว ตอนกราบประนมมือตั้งกับพื้น จำให้ดีนะครับว่าเวลาเรากราบผู้ใหญ่จะกราบหนึ่งครั้งแบบไม่แบมือ พร้อมกับค้อมตัวลงให้หน้าผากแตะส่วนบนของมือที่ประนมไว้ด้วยครับ ในขณะกราบไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผากกราบครั้งเดียวจากนั้นให้เปลี่ยนอิริยาบถโดยการนั่งสำรวมประสานมือ หากเป็นการกราบลาแล้วจะลุกออกไปให้เดินเข่าถอยหลังพอประมาณแล้วจึงค่อยลุกขึ้นจากไปนะครับขณะที่ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้แล้วเด็กๆจำเป็นต้องเดินผ่าน ให้เดินผ่านโดยเว้นระยะห่างจากผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่พอสมควร จากนั้นเดินผ่านในลักษณะที่สำรวมปล่อยมือไว้ข้างลำตัวแล้วค้อมตัวพร้อมกับย่อเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ และเมื่อเดินผ่านท่านแล้วจึงค่อยกลับมาเดินตัวตรงครับ มารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่ที่กำลังยืนอยู่นั้นไม่ยากเลยครับเด็กๆทั้งชายและหญิงให้เดินผ่านโดยเว้นระยะห่างจากผู้ใหญ่พอสมควรในลักษณะสำรวมปล่อยมือวางไว้ข้างลำตัวค้อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ และเมื่อเดินผ่านพวกท่านแล้วจึงค่อยกลับมาเดินตัวตรงครับ หากเป็นการพบกันครั้งแรกอาจจะหยุดยืนแสดงความเคารพด้วยการไหว้ก่อนจะเดินผ่าน แต่ถ้าหากผู้ใหญ่ยืนคุยกันโดยไม่ได้มองมาทางเราก็ไม่ต้องแสดงความเคารพเดินผ่านอย่างสุภาพไปได้เลยครับ นั่งเก้าอี้ตัวตรงมือทั้งสองข้างประสานกันวางบนหน้าขา ผู้ชายเข่าแยกเล็กน้อยส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกเล็กน้อย ผู้หญิงหากใส่กระโปรงก่อนนั่งให้จัดกระโปรงเพื่อให้นั่งได้เรียบร้อยเข่าและปลายเท้าชิดกันหรือปลายเท้าเหลื่อมกันเล็กน้อยได้ครับ หากผู้ใหญ่ที่มีอาวุโสมากอาจนั่งเก้าอี้แบบค้อมตัวโดยใช้แขนท่อนล่างทั้งสองข้างวางบนหน้าขาประสานมือให้เรียบร้อยไม่ก้มหน้านะครับ